ปัจจุบันองค์กรทั่วโลกลงทุนด้านการฝึกอบรมไปถึง สี่แสนล้าน โดยที่ไม่สามารถวัดผลลัพธ์ใด ๆ ได้เลย ในขณะที่ประเทศไทยลงทุนด้านการฝึกอบรมไปถึง สามร้อย ล้าน โดยสามารถนำสิ่งที่ได้รับการฝึกอบรมนั้นไปประยุกต์ใช้ได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ พวกเราคิดว่าเป็นเพราะเหตุใดครับ การฝึกอบรมตามแผนประจำปีในรูปแบบเดิมๆ เพื่อยื่นกรมพัฒน์ไม่สามารถตอบโจทย์ขององค์กรอย่างแท้จริง การฝึกอบรมโดยการวางแผนอย่างเป็นระบบ แอล แอนด์ ดี Learning and Development เพื่อจะตอบโจทย์ความต้องการนั้นจะต้องใช้รูปแบบการเรียนรู้ในรูปแบบ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ Learning Model จึงจะเกิดผลลัพธ์อย่างแท้จริงครับ Learning and Development ไม่ใช่ Training and Development นะครับ เพราะ แอล แอนด์ ดี นั้นมีองค์ประกอบที่ชัดเจน ตั้งแต่เรื่องของการวางแผนพัฒนาบุคลากรตามกลยุทธ์ขององค์กร มีเรื่องของการประเมินสมรรถนะบุคลากรก่อนเข้ารับการฝึกอบรม Career Assessment และจะต้องมีการวางแผนการอบรมอย่างเป็นระบบ มีระบบการจัดการอย่างชัดเจน Program Management รวมทั้งสร้างการเรียนรู้ให้กับบุคลากรอย่างต่อเนื่อง Continuous Learning ครับ Learning and Development เป็นรูปแบบของการฝึกอบรมที่ใช้เรื่องของแนวทางการฝึกอบรมในรูปแบบ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ Learning Model สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของ Learning by Course อาจจะเป็น Self Learning ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเอง หรือจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ใน Classroom ผ่านกับวิทยากร พร้อมเชิงปฏิบัติ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นการเรียนรู้กับผู้อื่น Learning by Other อาจจะเป็นเชิงของการนำสิ่งที่เรียนรู้ไปเชิงปฏิบัติร่วมกับผู้อื่น มีการโคชชิ่งหลังการอบรม หรือไม่ก็นำไปสู่การปฏิบัติงานร่วมกันกับทีมงาน ที่สำคัญที่สุดจะเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย เรียกว่า learning by experience เป็นสิ่งที่ผู้เรียนนำสิ่งที่เรียนรู้สร้างเป็นโครงการต่างๆ เพื่อนำไปสู่แผนปฏิบัติการตลอดเวลาหลังจากการฝึกอบรมแล้ว จุดนี้แหละครับ ในแง่ของสถาบันจึงมองเห็นความต่อเนื่อง เรียนรู้แล้วนำไปปฏิบัติ พร้อมสร้างโครงการอย่างต่อเนื่อง ในมุมของสถาบันเราเรียกว่า blended learning ครับ องค์กรที่มีหน่วยงาน แอล แอนด์ ดี ที่เข้มแข็งจะเกิดประโยชน์มหาศาลครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างความผูกพันของบุคลากร Employee Engagement ได้ถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดการลาออกของบุคลากรครับ Turnover Rate ลงไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม productivity ครับ มีประสิทธิภาพการผลิตภัณฑ์ที่สูงขึ้นนะครับถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสร้างการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องในองค์กร พร้อมสามารถวัดผลลัพธ์ของการลงทุนได้ถึง สี่จุดห้า เท่าครับ องค์กรที่มีแผนพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง และมีความตั้งใจจะพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบ ควรใช้รูปแบบของ แอล แอนด์ ดี ในเรื่องของการวางแผนการอบรม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยใช้ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ Learning Model อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับ วันนี้แหละครับ องค์กรของท่านมีความพร้อมที่จะมีหน่วยงาน แอล แอนด์ ดี หรือยัง หรือโปรแกรมการฝึกอบรมของท่านสร้างออกมาในรูปแบบของการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ Learning Model หรือยัง จุดเหล่านี้นะครับ พบกันได้ครับ ขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญของสถาบัน พบกับผู้เชี่ยวชาญของสถาบันได้เลยครับ คลิกที่ข้างล่างนี้ได้เลยครับ แล้วพบกันครับ